เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้ครับ ศุกร์ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบห้า ค่ำเดือน หก ครับ วันนี้ดาวเกตยกเข้าสู่ราศีสิงห์เวลา สองนาฬิกาสี่สิบหกนาที สวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะคุณที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ สวดอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิครับ วันนี้วันฉลูไม่ถูกกับมะแมครับ เป็นวันอุบาทและโลกาวินาศไม่เหมาะกับทำการมงคล แต่มีเวลาดีๆสำหรับเซ็นเอกสารสัญญาการเดินทางครับ เวลามงคลคือ เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาครับ เฮงยืนหนึ่งสำหรับวันนี้คือคุณที่เกิดในปีระกา โดดเด่นในเรื่องของการเงินมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆครับ คุณที่เกิดในปีมะเสงโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดวงชะตาฟ้าเปิดครับ คุณที่เกิดปีมะแม่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องเอกสารสัญญาคดีความ คุณที่เกิดในปีจอต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพทางเดินหายใจปอดและหลอดลมครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตก ทิศมงคลรับพลังบวกดีๆ วันศุกร์ที่ สิบเก้า วันนี้ยังเป็นวันอมาวสีอีกด้วยนะครับ รับพลังดีๆในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาที จาก นิวมูน หรือว่าพระจันทร์ใหม่นั่นเองครับ สีแดงเป็นสีของสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ สีม่วงมีความหมายถึงความเข้มแข็งความขยันครับ สีเขียวมีความหมายถึงความสุขสดชื่น ความเจริญเติบโตก้าวหน้า เที่ยวไทยรับพลังบวกวันนี้พาคุณผู้ชมไปรับพลังบวกดีๆ มูให้ปังเพิ่มพลังให้ชีวิตที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและที่วัดสวนขันครับ กลับมาพบกับเช็กดวงยืนหนึ่งได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกนาฬิกา วันนี้สวัสดีครับสนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดยฮานามิไม่มีอโลนที่โซนเพื่อน